อึ๊บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไซโคลนสตรีท
โชคดีที่ป่าช้า
<laughs>
เออเมื่อกี้ก็ลืมเอาเกลือไปโรย
เดี๋ยวเอาไฟฉายมาแจกใครเลย
<laughs> ไม่รู้บอกให้กู add กูก็ add มาหมดอะ <chuckles>
Why?
เออ
It only answer you when you are alone.
อิ เออ you are alone
จุ่มจุ่มอาบน้ำค่ะ ต้องร้องเพลงให้พี่บัวฟังอีกไหมอ่ะ
บัวขาวเหรอคะ
ชอบดู <laughs> ที่เดี๋ยว
<chuckles>
บัวขาว บัวขาวมาจากไหน คุณคิงโอบอกครั้งแรกเหรออุ้ยจริงๆก็ครั้งแรกเหมือนกันนะแนทอะ
อืม ฉันไม่เชื่อหรอก
เชื่อฉันเถอะ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
เอาจริงๆนะแล้วนั้นมี sound effect จนแบบว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมผีไปแล้วมั้ง
<chuckles> ฉันว่าความคิดของเธอ ก็ดีเหมือนกัน
เอาเก้าอี้ปิกนิกไปทำไมคะ
ที่เอาของทุกอย่างมากองไว้หน้าประตู
เพราะว่า
<laughs>
<laughs> ขี้เกียจวิ่ง
<laughs> มันไกลเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมยามีขวดเดียวอ๋ออันนี้มันเกลือใช่ไหมโอเค
เกลือโว้ย <chuckles>
จุ่มๆอาบน้ำ ขอให้คุณบัวบัว อาบน้ำโดยสวัสดิภาพ
<laughs>
อย่าลืม
ขอให้ ขอให้คุณบ๊วบๆนะฮะ
ขอให้ คุณบัวบัวอย่าลืมจุดธูป3
<chuckles>
ดอกไหว้หน้าห้องน้ำ เนี่ยนั่นว่ามีคนไม่กล้าอาบน้ำวันเนี้ย
โอ้โฮ <laughs> โชคดีนะกูอาบแล้ว <chuckles> โอเคน่าจะพร้อมแล้วแหละ
เอาครั้งแรกของวันนี้โอเค
ส่วนอุปกรณ์ป้องกันผีก็เอาไว้บนรถไปก่อน
แต่คิดว่าผีน่าจะกลัวหน้าไอ้นี่แล้วล่ะดูดิ
พูดเสียงคนอวดผีสักหนึ่งนาทีหน่อยจ้า
ขอโทษ ขอโทษนะคะ มึงตั้งกล้องบังตะเกียงกูทำไมเนี่ยกูหยิบตะเกียงไม่ได้
<laughs> สายเกมผีบนนี้อันนี้ไม่ใช่ผีครับคุณบีมอันนี้มันเกมแบบใสๆ
ฝัน ใช่ใสกิ๊ง
คุณคิงโอบอกว่าพูดเสียงคนอวดผีเอาคำอะไรดี งั้นเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ คุณผู้ชมครับณขณะนี้คุณพัชรดิตพร้อมแล้ว
ไม่ใช่ <chuckles> โอ้โฮ เรียกกูเสียเก่าเชียว
พร้อมที่จะเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ ภารกิจแรกของค่ำคืนนี้
<sighs>
คุณพัชรดิตจะต้องจุดธูป3 ดอก
มึงใช้เครือข่ายอะไรเนี่ยทำไมทีวีไม่มีสัญญาณ แย่แย่แย่ ไม่ยังไม่อยากลงไปในนั้นนะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ขึ้นสองเถอะ ขึ้นไปชั้นสองก่อนเถอะ
<laughs>
<chuckles> กูไม่อยากเข้าไปในนั้น
เฮ้ยชั้นสองมันก็ไม่รอดนะเฮ้ยเราถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า มาเร็ว
ฮัลโหล
Smile
แมว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาวะ
อ๋อ Interact ตกใจหมด
คุณผู้ชมครับ และนี่ คือเกมล่าท้าผีรูปแบบใหม่ ที่เราจะต้องใช้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ออฟส่งเสียงฟันโมมาใส่
อะไร โอ้โฮ
พอเห็นก็เล่นแต่เกมผีจริงเหรอพี่บีมเล่นเป้า
มาได้นะครับยังขาดคนอยู่กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย Where are you?
และขณะนี้คุณพัชรดิตกำลังวิ่งวุ่นกับการหาผี
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง ประตู
ประตูไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยสี่สี่สี่
เฮ้ยแถวนี้เหรอ ตู้เสียงตู้ ไหนวะ ผู้ชมได้ยินไหมครับ
ห้า เมื่อกี้ห้า
โอ้ยเหี้ย ห้องนี้ห้องหน้าเลย หน้าเลยเหรอ
ห้าเลย
เราเจอผีหนึ่งรูปแบบแล้วครับเฮ้ยเสียงอะไร อยู่ไหนวะ
เฮ้ยสี่ว่ะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างล่างเหรอ คุณผู้ชมคิดว่าข้างล่างหรือข้างบนครับ
ห้าห้าห้า ห้าห้า
เฮ้ยมันข้างล่างหรือข้างบนโอ๊ต
นี่ห้ามันอยู่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวเขาดูตรงนี้ดิ เนี่ยเขาว่ามันเป็นเสียงตู้ตรงเนี้ย
ไม่ใช่นี่ห้านี่มันขึ้นห้าอยู่นี่
แล้วแวกห้องนั้นใช่ไหม
นี่
อ๋อใครเอาดุนติดหน้า
ในห้องเลย
<laughs> ดุนยาวมากเลย
นี่นี่นี่ดูที่พื้นดิเมื่อกี้ขึ้นห้า
เออว่ะ นี่ไงของหล่นเฮ้ยอันนี้อะไรวะเอาเมาส์ <laughs> เฮ้ยไฟเปิด ใครด่าผี
เฮ้ยพี่แนท
อะไร เฮ้ย fingerprint
ฟิกเกอร์ปี
fingerprint
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
คุณผู้ชมครับ และนี่ คือหลักฐานชนิดใหม่ที่เราพบเจอ เมื่อผีแตะที่หลอดไฟเขาไม่สามารถที่จะจิ้มเป็นนิ้วได้ เขาจะ
<gasps>
แปะ
อุ้ย
เป็นลักษณะรูปแบบมือเลย
อุ้ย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 ขาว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 
ข่าวอะไรวะ
ขาวโดนผีหลอก
อ๋อโอเคเอาแล้วนั้นไม่เอาของ <laughs> ไม่ถือมาหมดเลย แล้วแวกห้องนังไม้มันแตกใหญ่เลย
<laughs>
จริงเหรอแตกมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อย่าไปตื่นคุณอาศัยเสียงนี้ต้องเป็นพี่ปอ
ยาบาเตคุเตไซ หยา
โอ้ยเหี้ย โอ้อันนี้คืออะไร
เฮ้ยไม่ใช่ฮันใช่ไหม
ไม่ใช่
อีเหี้ยกูสะดุ้งเลย
อะไรอะเมื่อกี้
ทีนี้
มันยืนนิ่งรอบนึงอะ ESG เหรอไม่น่าใช่มั้ง
ไอ้ ESG ESG
แต่ ESG
เข้า ทีนี้มึงเข้าใจหรือยังทีนี้มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมปุ่มกูถึงพัง เดี๋ยวกูออกไปตอบข้างหน้าบ้านก่อนกูไม่ไหวแล้ว
Where are you? Are you here?
อยู่หน้าบ้านนะ <laughs>
มันไม่ตอบ
มือกูนี่เย็นไปหมดเลย
เขา
EMF 5 Fingerprint
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ทุกคนคิดว่า ESG ไหมมันยืนนิ่งแวบหนึ่งหรือว่ามันวิ่งเลย
ถ้ามี E ถ้า ESG คือกอเรียว
แต่ว่าถ้า ESG มันจะต้องยืนนิ่งแบบกลางแขนไม่ใช่เหรอวะ อ๋ออีนี่ไม่มีแขนในกลางโอเค
เออว่ะ เออแต่เมื่อกี้มันเดินมานะ
มันเดินเลยอ่ะแสดงว่าไม่น่าใช่อ่ะสิ
เออ ไม่น่าใช่
ไม่เห็นมีแจ้งเตือนหรอพี่ปอมันไม่แจ้งใช่ไหม
กีเหม็นไป7 วันล้างยังไงก็ไม่หายแล้วก็คันไปทั้งตัว
Freezing Freezing เดี๋ยว คราวเนี้ยต้องคงต้องลองแล้วล่ะ
ตัวดีหายอะครับนะครับ
เทอร์โมมิเตอร์ซึ่งกูไม่ได้เอามา
ไม่เอาจานโจ้มาล้าง
เป็นอย่างเดียวที่กูไม่ได้เอามา
option กินแมวเหรอหายไปเลย <laughs> น่าจะช็อกไปแล้วแหละนั้นว่า ลุงออฟคะหนูไม่เห็นฉันอะ
เอ๊ะ
ลุงออมนุ่นค่ะไม่ใช่ฉันเอาจริงเหรอ จินหรือ demon ไหนดูซิ ไม่มีอ่ะ
ใช่เหรอไม่มีอ่ะ
แต่5ขึ้นแล้ว1 fingerprint ขึ้นแล้วปีน
<laughs> Fingerprint
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูซิผี Wraith นะ
เดี๋ยวนะ Red Red Ori
ถ้า Wraith เนี่ยมันจะขึ้นอีกอันนึงก็คือ
Onreal
ectoplasm stain
กำลังอ่านเอาไปแล้วอยู่ที่มือ
อ่ะถ้าเป็น Oni อีกอันนึงก็คือ freezing ไม่น่าขึ้นแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีโอนี้ด้วยเหรอ
มี Onryo ด้วย
เออ
Onryo จะขึ้นอีกอันนึงก็คือ canvas drawing
อืม
แล้วก็ Goryo ล่ะ
วางไปแล้ว ก็ถ้าโกเรียก็
Goryo ก็คือ ESG
ESG อ่ะ ถ้างั้นไปดูไปเอาอีสเตนนี่ไปส
เฮ้ย อะไรเมื่อกี้เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย 7K
เช่เคส
ยาไม่มีใช่ไหม
ลมหายใจเข้ากั้นใจนิ่งอึ๊บ
เฮ้ย ยังแตดอยู่ห้องนี้อยู่
อืม
Ectoplasm stain Ectoplasm stain อยู่ไหนวะ
กำลังหาอยู่กำลังหาอยู่
เฮ้ย ESG ชัดเจน
ใช่ชัดเจน ชัดเจน
ไม่จำเป็นละเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทุกคนเห็นอะไรแวบหนึ่งไหมเมื่อกี้
Ectoplasm Stain เอ้ยไม่ใช่ ESG ตอบโกเรียว
ทำไมเราถึงมั่นใจว่ามันคือโกเรียวเพราะว่าไอ้เครื่องหมุนๆอีกระทะหมุนๆนะมันจะทำให้ผีโผล่แวบหนึ่งเหมือนกับเป็นคลื่นอิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่างอะแล้วมันจะโผล่ตัวผีขึ้นมาแวบ
เดี๋ยวนะ
โอนี้เหรอ
ขออ่านนิสัย
สรุ
ขออ่านนิสัยกอเรียวก่อน
ปเป็นโกเรียวนะ มิจินั้นดำ
โกเรียวครับโกเรียว
ไม่ใช่ไม่ดำ อีไนท์บอทที่ชอบย้ำคำ เนี่ยสองคนเนี่ยมันเดี๋ยวเถอะ
พี่แนท
ผีเล่นตู้ฮะ
คิดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะเฮีย
เพราะว่า
ชิปหายแล้วเรากูตอบไปแล้ว
ก็ ESG
เพราะ
ไม่กรี๊ด
ไง
เพราะอะไร
นะคะทุกคนไม่กรี๊ด
เพราะว่า
Gorel does not interact with
อย่ากรี๊ดนะคะ มันจะเหมือน กะหรี่นะคะทุกคนอย่ากรี๊ด
ESG if
นะ
someone is nearby แต่เมื่อกี้เรายืนติด ESG
ไม่แน่นะไม่แน่ มันจะสุ่มไหมแต่เราตอบไปแล้วนี่สิประเด็น
ใช่ คิดว่าไม่น่าใช่โกเรียว
ชิเป่งแล้วทุกคนถ้าเราตอบอย่างเงี้ยเราถ้า phasmo มันแก้ได้ตลอดเวลาแต่ว่าเกมเนี้ยมันแก้ไม่ได้นะ
ไม่รู้แต่กูเอาอันนี้ไปแล้ว อุปกรณ์ในการป้องกันผีของกู
คุณผู้ชมครับ และในขั้นตอนต่อไป
อะไรเนี่ย
นี่ไงเราจะได้เจอ กับ
Why time goes dead
โอเคภารกิจที่หนึ่ง หาเวลาตายของผี ภารกิจที่สอง
เอาวะ สองอะไร
อ่านสมุดโน้ตที่หายไปมันหายไปแล้วกูจะอ่านได้ยังไงวะ
พี่แนท
Collect the salt bag อ๋อมียาอยู่นี่โอเค
พี่แนท
อะไรเหรอ
พอเวลามีอะไรกับตาหวานตาหวาน
ไปเร็ว
รายการ
ขอได้ไหม
<laughs> ไป
เดียวไม่
คะ
เร็ว
<laughs> พอมี
ว่าง
ไป
กรุณาทิ้งเสียงฟีดของท่านไว้แล้ว
มีกางเขนอยู่ใช่ไหม
เลียลูกตาตาหวานได้ไหม
เราจะตอบกลับขอบคุณค่ะ
อย่าลึกตาตาหวานได้ไหม ไม่หนุกเลยลุงออมไม่คุยด้วย
เอาไงจะหาข้างบนหรือข้างล่างก่อนข้างบนก่อนแล้วกันเฮ้ย
เดี๋ยวอะไร อะไรเหรอ
ได้ยินเสียงพูด
พูดเลยเหรอเฮ้ยเขาเอาเอ้ยเขาไม่ได้เอาสเตนมาด้วยว่ะเดี๋ยวจะต้องช่วยหา
เออ
สเตนเขาอยู่นี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาช่วยหาช่วยหาช่วยหาในห้องในห้องในห้องเริ่มจากอีห้องผีนี่ก่อนเลย
ห้องในก่อนไหม
เฮ้ยเจอโน้ต
ทุกคน หุ้ยหุ้ยเสียง
ไม่เขาอ่านโน้ตเขาอ่านโน้ต
อ๋อ สะดุ้งหมดเลยเสียงอะไรวะ
ไม่เจอ
คุณผู้ชมครับ เรามาช่วยกันหาเวลาตายของผี ในขณะนี้ผมพยายามที่จะดูห้องแรกๆไว้ก่อนเพราะว่า สติเรายังเยอะอยู่
กูไม่อยากจะลงไปข้างล่าง
ไม่อยากลงข้างล่างจริง
เออ ข้างบนไม่มี ในห้องนี้มีไหม
พี่ปอเขาไปเล่นด้วยสิ <laughs> มาเร็วพี่ปอมาไลฟ์เกมผีกันเราต้องกลับไป phasmo แล้วนะสัญญาวันนี้จะไม่แกล้งพี่ปอโอเคปะ
ในนี้ไม่มีเหรอ
เฮ้ย อย่าสิ
เอานะ
ว้ายโอ๊ตมาดิดิ อีกทีอีกทีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ถ้าผีไล่กู ไม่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 กูรู้แล้วในนั้นมีอะไรอยู่กูรู้แล้ว
<laughs> มันมีบัตรที่เมลี่อยู่ทุกคนนะ ไปเถอะ
เอานะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วล่ะว้าย
ถ้ามึงมา ถ้ามึงไล่นี่กูพร้อมเตรียมพร้อมเลยนะกูพร้อมกางอาณาเขตเลยนะกูบอกก่อน
เขามีอันนี้ด้วยเขามีกางเขนลงล่างเหอะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้
กังเขวน
กางเขนตอนนี้เรามีกางเขน
อย่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งใช้เกลืออีเหี้ยโอ้ยเกือบกดผิด
เวลาตายมันจะอยู่ตรงไหนวะ ครึ่งผนัง
มันจะเรืองเรืองมันจะเรืองใช่มันจะอยู่ที่ผนัง เอ่อ
เราต้องไปอยู่ใกล้ปะ ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่ไม่จำเป็นเลยแค่ส่องไปมันก็จะเห็นเป็นแมงวิ่งแวบๆมาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบ
มาวิ่งมาแบบ ผู้ชมครับ อุ้ยซอแบ็ก
อะไรอะ
ถุงเกลือ
เก็บเลยเก็บเลย
โอเค ไปข้างล่างไหมงั้นอ่ะ
ชิบหายแล้ว
อุ้ยนี่ไง 10.50
ไหน
นี่ โอเคเจอละ เก็บเกลือเลยไหม
แล้วไงต่อ เก็บเกลือเลย
ข้างล่างก่อนปะ
ข้างล่างก่อน <chuckles> ข้างล่าง
ดูดิเนี่ยที่มันบอกว่าผีอยู่ในเฮลอะ
กูต้องลงไปข้างล่างจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไหนวะ
ไม่รู้นะกู
มิ อ๋อโอ้ยอุ้ยว้ายไพ่
ถือถุงนี้ก่อน
แฮมนะแฮมทาเอา ไพ่แฮมทาโร่
เอาไงดีวะเหี้ย
โอเคนะ 10.50 โอเคนะจ้ายซอแบ็กอันที่2
งั้นไป กูไปทางนี้แล้วกัน
อุ้ย
อะไร
กลัว เอ้าแตกอีกแล้วอ่ะ นี่อะไรอ่ะไม่
เอาแบ็คนี่มีกี่ถุงนะ
ตอแบ็ก5ไหม
อันมึงก็โหดเกิน5ถุงอะ
อ๋อไม่ใช่หรอ
พี่แนทยังจำได้บ่
<laughs> ทุกคนครับ ลิมโบ
ไฮดรอลิกทำงาน
โอ้โห แล้วก็ we will come for you ไป
เชิญ ค่ะ
we will come for you ไปค่ะเดินออกไปเลย
โอ้โหมึงเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูหลับตา
โอ้โหจังไร
<laughs> พูดผิดไม่ได้หลับตาหรอกลืมตานี่แหละ แต่ปิดเสียงไว้แค่นั้นเอง
เดี๋ยว ได้ถุงเกลือไปกี่ถุงอะนะ
2เอง
ในนี้หาหมดแล้วใช่บ่
ไม่แน่ใจว่าใต้เตียงจะมีไหม
<chuckles> มันไม่ควรจะไปอยู่ในนั้นไหมล่ะ
มันมืดเนาะทุกคนเนาะมันมืดกว่าฟาสโมปะเนี่ยหรือประมาณนั้นแหละ คุณผู้ชมครับ นี่ไงมีไพ่ด้วยนะเล่นเปล่า
ไม่เล่น <chuckles>
<laughs> แตกหลายรอบจังเลยคอฟ
มึงจะไปเล่น เฮ้ย
ไปอ่ะ
อันนี้ถุงเกลือปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่หัวกะโหลก
เฮ้ย โอ้โห
จวน
มันเห็นอะไรปะ
จวน
เราเห็นจูออน โอ๊ตเขาคิดว่าถุงเกลืออยู่ข้างบนว่ะ
จังไรมากนะเฮ้ยเฮ้ยนี่ เรียบร้อย
เสียงเตือนแล้วใช่ป่ะ
กี่ถุงวะกูพร้อมกางอาณาเขตนะกูบอกก่อน
ยังไม่น่ามีผีหรอก
ข้างบน
เหลืออะไรอ่ะถุงเกลือเหรอ
ถุงเกลืออย่างเดียว
หรือออกไปดูไหม อุ้ยตกใจตุ๊กตาอีเวน ทุกคนครับ Bloody Mary
จังไร
มันมีห้องตะเกียเราแค่อ่าน Bloody Mary แล้วแม่งผีจะออกมา แล้วเน็ตไปอ่านในรอบแรกแม่งออกมาเลย
ถุง เออกูรู้แล้วมึงอยู่นี่
ไม่มีหรอ
ไม่มีอ่ะเออ
เราไปดูก่อนไหมว่า quest ไหนมันเสร็จแล้ว
ไปดูก่อนก็ได้นะ กูอยากออกจากบ้านแล้ว <chuckles>
<laughs> เฮ้ยทุกคนเป็นไงล่ะตอนเนี้ย อันนี้คือวิ่งเร็วพอเราหาได้เร็วอ่ะมันก็จะแบบจบเร็วนั่นแหละ
มั่นใจ
ไม่เอ้า เพิ่งเก็บได้ 2ถุงเองนะ
ครบหมดแล้ว สามเขาเก็บไปถุงหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะ ต่อไปเราต้องหมุนนาฬิกา
สามเรือนอีเหี้ย
จะกินยาไหม
เดี๋ยวนะทิ้งอันนี้ก่อนเลย กางเขน
งั้นเอายาไปไว้ในบ้านแล้วกันก็ถือกางเขนแล้วก็แต่ยังไม่กินยา
อีกอันหนึ่งก็เอาอียันอันนี้ไปก็ได้นะกันผีเหมือนกัน เอ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
เขากินยาไปเลยดีกว่า
แต่ดีที่โกเรียวเนี่ยมันไม่ดุมากครับทุกคนนิสัยมันจะมีตัวนึงนะจำไม่ได้ว่าตัวไหนวะที่มันไม่สนใจกางเขนเลยอะ
ใช่
มันจะมีตัวนึงเทปะหรือไม่ใช่นามาปะ
กี้ ไม่รู้อะ เอาไง ข้างบนก่อนใช่ไหม
ไป
เฮ้ย
<sighs> อะไร
คือเสียงผีหรือว่าเสียงนี่ไงนาฬิกาเรือนแรก
10.50
10ก็11 โมงอะสิ โอเค อันนี้เรียบร้อย
อ่ะนาฬิกาเรือนสอง
เฮ้ย15เออถูกแล้ว นาฬิกาเรือนสองอยู่ไหนอะ
ห้องไหนวะเนี่ย อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนวันนี้ไง
นี่เรือนสองอยู่หน้าห้องบัดดี้ตั้งเลยตั้งเลย
อันนี้คือ15
เดี๋ยวกัน
50ตรงไหนวะอันนี้50
อัน45ป่ะ
อ่ะลอดตะกี้อะตะกี้55หรอ
เอ้าไอ้เหี้ย กูเซตผิด <laughs> ใช่ไหม
ใช่ โอเค
โอเคเหลืออันสุดท้าย
ออฟไม่ดุครับเน้นช้าๆเรื่อยๆแต่พี่ออฟเสร็จเร็วนะ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยเหี้ย
อุ๊ย เออไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้ว
เราวิ่งกันแบบเร็วๆ
ทำไมมึงวิ่งเร็วกว่ากูวะเนี่ย
เอาก็เพิ่งชาร์จ stamina มา นี่ไง
ไหน
เรียบร้อย
โอ้โหตาดีชิบหาย
เราจะฆ่าผีแล้วครับทุกคน1 2
เย
จบ
้
นี่คือวิธีการเล่นเกมแบบคร่าวๆจบแล้ว หลง
พี่แนท
อะ
ยังสงสัยอยู่กับอีห้องเนี้ย
ก็ลองอ่านสิ Maria Room Maria Maria ไม่น่ามีแล้วมั้ง
ไม่มันบอกว่าเป็นกุญแจ
Maria มันจะเป็นผีพุ่งมาใส่ตรงลูกกรงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาโดนมาแล้วไง เสียงคือมันเป็นผีอีฟูฟูวิ่งมาใส่อ่ะปังเข้ามาเลยอ่ะ
อ๋อโอเคพอแล้วถ้างั้นไม่เอา
<laughs> นำเมียวโฮรงโฮรงเรียว
โอเค
อะ
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
เอ้ย เชี่ย เอาจริงกูหลอนหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขนตูดกูลุกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยคัน
กูไม่ไหวนะ กอเลียวเหรอวะ ใช่เหรอคิดว่าไม่ใช่อ่ะเออกอเลียวว่ะ